เรื่องหลอนนอนให้หลับ เรื่องเสียงหลอนจากข้างบ้าน ในคืนที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงหมาหอนที่ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ผมนอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง พยายามข่มตาให้หลับ แต่ในหัวก็เอาแต่คิดถึงเสียงประหลาดที่ดังมาจากข้างบ้าน บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของเดิมไปไหน รู้แค่ว่ามันเป็นบ้านที่คนในซอยต่างก็ลือกันว่า ผีดุ แต่ผมก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย จนกระทั่งเมื่อคืนก่อน ผมได้ยินเสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่างไปตามพื้นไม้ เสียงนั้นดัง ครืด ครืด สลับกับเสียงกระแทกปัง ปัง อย่างรุนแรง ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นแมวหรือหมาที่เข้าไปทำรัง แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ คืนนี้ก็เช่นกัน เสียงลาก ครืด ครืด เริ่มขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าเดิม เหมือนสิ่งที่ถูกลากอยู่ ใกล้กับกำแพงห้องนอนของผมมากขึ้นเรื่อยๆ ผมลุกขึ้นจากเตียง ค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง แล้วแง้มผ้าม่านออกดู แสงจันทร์ส่องไปที่บ้านร้างอย่างสลัวสลัว ผมมองเห็นเงาตะคุ่มบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในบ้าน เงาที่ดูเหมือนคนกำลังลากสิ่งของหนักๆไปตามพื้น แต่เงาของคนนั้นกลับดูสูงใหญ่ผิดปกติ และผมก็เห็นว่ามันกำลังลากอะไรบางอย่าง ที่มีรูปร่างคล้ายคน ทันใดนั้นเสียงลากก็หยุดลง แล้วตามมาด้วยเสียงเคาะประตู ก๊อก ก๊อก เสียงเคาะดังมาจากบ้านร้าง แต่กลับรู้สึกเหมือนมันดังอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนของผม ผมถอยหลังออกมาจากหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ขาของผมสั่นจนแทบจะยืนไม่อยู่ แล้วเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 มันดังเร็วขึ้นและถี่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับจะพังประตูเข้ามา แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ดังแว่วมาตามสายลม ช่วย ด้วย เสียงนั้นแหบแห้งและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ผมวิ่งกลับไปที่เตียง แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทั้งตัว พยายามทำเป็นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหัวผม ช่วย ด้วย ช่วย ด้วย เสียงนั้นดังซ้ำๆ เหมือนเทปที่เล่นวนไปวนมา แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากประตูหน้าห้องของผม ก๊อก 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 ผมตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เสียงลูกบิดประตูก็ดัง แกรก แล้วประตูห้องนอนก็ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ผมแง้มผ้าห่มออกดู และสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมต้องกรีดร้องสุดเสียง ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดนอนสีขาวซีด ยืนอยู่ตรงประตูห้องนอนของผม เส้นผมยาวสยายปิดบังใบหน้า แต่สิ่งที่ทำให้ผมหวาดกลัวที่สุด คือที่เท้าของเธอ มีเชือกผูกติดอยู่ และปลายเชือกอีกด้าน ถูกลากมาตามทางเดินยาวเป็นทาง เธอค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่ทางเดิน แล้วในวินาทีนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงที่ดังจากข้างบ้าน ครืด ครืด เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับกำลังลากร่างของใครบางคนเข้ามาในบ้านของผม ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้า วิ่งไปที่หน้าต่างแล้วเปิดมันออก กะว่าจะกระโดดหนีลงไป แต่สิ่งที่ผมเห็นจากหน้าต่างทำให้ผมต้องตัวแข็งทื่อ ผมเห็นตัวเองในชุดนอนกำลังนั่งอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน มีเชือกผูกติดอยู่ที่เท้า และปลายเชือกอีกด้านถูกลากเข้าไปในบ้านร้าง และในวินาทีนั้นเอง ผมก็รู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบที่มาแตะต้องที่ไหล่ของผม พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหู หนีไม่พ้นหรอก ผมลืมตาขึ้นในความมืดที่ไร้จุดหมาย ผมไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน แต่สัมผัสแรกที่รับรู้คือความเย็นชื้นของพื้นดิน และกลิ่นอับของฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ ผมพยายามขยับตัว แต่ก็ทำไม่ได้ รู้สึกเหมือนมีบางอย่างรัดอยู่ที่ข้อเท้า ผมก้มลงมอง และพบว่ามีเชือกสีขาวเก่าเส้นหนึ่งผูกติดอยู่กับขาของผม ปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง ทอดเข้าไปในเงามืดเบื้องหน้า ในที่สุด สายตาของผมก็ปรับตามความมืดได้แล้ว ผมเห็นตัวเองอยู่ในห้องโถงกว้าง ที่เต็มไปด้วยข้าวของที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่า ห้องนี้คือห้องโถงของบ้านร้างข้างบ้าน ผมพยายามคลานไปตามพื้นไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกครั้งที่ขยับ แล้วผมก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ความกลัวที่เคยมี เปลี่ยนเป็นความสยดสยองจนแทบจะหยุดหายใจ บนผืนมีรอยลากยาวเป็นทางเลอะคราบสีแดงคล้ำที่แห้งกรันเหมือนคราบเลือด ผมตามรอยลากนั้นไปจนถึงมุมห้อง แล้วก็พบกับกองผ้าขาวที่ถูกคลุมไว้ ขนาดใหญ่ ผมลังเลอยู่นาน แต่แล้วความอยากรู้อยากเห็นก็เอาชนะความกลัวได้ ผมค่อยๆเอื้อมมือไปดึงผ้าคลุมนั้นออก ข้างใต้ผ้า คือร่างที่ถูกมัดด้วยเชือกในท่าคูตัว ร่างนั้นมีใบหน้าที่ซีดเผิด ผมมองเห็นรอยบาดแผลที่น่าสยดสยอง และที่สำคัญที่สุด มันคือหน้าของหญิงสาวที่ผมเห็นในความฝัน เธอถูกลากมาและถูกทำให้ตายอย่างน่าอนาถา ผมมองหน้าของเธอแล้วจู่ๆก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนีไม่พ้นหรอก เสียงนั้นดังมาจากข้างหลังผม ผมหันขวับไปมอง และสิ่งที่ผมเห็นทำให้หายใจของผมแทบจะหยุดเต้น ผมเห็นร่างของตัวเองในชุดนอนกำลังยืนอยู่ตรงประตู มือของผมที่ถือมีดเล่มหนึ่งเปื้อนไปด้วยคราบสีแดง แล้วในวินาทีนั้นเอง ภาพในหัวของผมก็ฉายย้อนกลับไปเหมือนหนังฟิล์ม ภาพที่ผมค่อยๆลากร่างของหญิงสาวคนนั้นเข้ามาในบ้านร้าง ภาพที่ผมลงมือและภาพที่ผมกำลังกระซิบคำว่า หนีไม่พ้นหรอก ความจริงถูกเปิดเผย บ้านร้างไม่ได้มีผีสิง แต่เป็นตัวผมเองที่เป็นฆาตกร ผมไม่ได้โดนผีหลอก แต่กำลังโดนความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้หลอก ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร แต่ผมรู้แค่ว่ามันคือสิ่งที่ผมทำลงไป เสียงกระซิบนั้นกลับมาอีกครั้ง หนีไม่พ้นหรอก และครั้งนี้มันไม่ได้มาจากข้างหลัง แต่มันมาจากปากของผมเอง ผมพยายามกรีดร้อง พยายามบอกให้ตัวเองหยุด แต่ไม่มีเสียงใดออกมาเลย ผมรู้สึกเหมือนร่างกายถูกควบคุม ผมเห็นตัวเองค่อยๆคลานไปหาหน้าต่าง แล้วปีนขึ้นไปยืนอยู่บนขอบหน้าต่าง ผมมองดูที่พื้นดินด้านล่าง และเห็นร่างของชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ ร่างนั้นคือร่างของผมเองที่กำลังนอนแน่นนิ่งอยู่ในความฝัน ผมรู้สึกถึงแรงผลักดันบางอย่างจากด้านหลัง แล้วในวินาทีนั้นเอง ผมก็ตกลงมาจากหน้าต่าง ร่างของผมร่วงลงสู่พื้น กระแทกกับพื้นดินอย่างรุนแรง ผมรู้สึกเจ็บปวด เหมือนร่างจะแตกสลาย แล้วทุกอย่างก็ดับลง เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องนอน มันเป็นตอนเช้าแล้ว ผมรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงฝันร้าย ผมลุกขึ้นจากเตียงอย่างโล่งอก แต่แล้วก็สังเกตเห็นบางอย่าง ที่เท้าของผมมีคราบดินแห้งติดอยู่ ผมรีบวิ่งไปที่หน้าต่างแล้วเปิดมันออก และสิ่งที่ผมเห็นคือรอยลากยาวๆที่เริ่มจากหน้าต่างห้องนอนของผม ไปจนถึงประตูบ้านร้าง และเรื่องราวนี้ก็ถูกเล่าขานต่อๆกันมาว่า บ้านที่เคยร้าง ตอนนี้มีคนอาศัยอยู่แล้ว และเสียงลากสิ่งของที่ดังมาจากบ้านร้าง ก็ไม่เคยเงียบไปเลย
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ